นักเรียนรู้ไหมว่า ห้าสิบ ปีมาแล้ว ที่ในหลวงเสด็จมาที่นี่ พร้อมด้วยพระราชินี และลูกๆของพระองค์ท่าน เพื่อทรงเปิดหอพระพุทธสิหิงค์ และทรงปลูกต้นโพต้นนี้ ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง พระองค์ท่านทรงเป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ เพราะทรงเป็นพ่อของพวกเราทุกคน และหากจะเปรียบชาติบ้านเมืองของเรากับต้นไม้ต้นนี้ พ่อหลวงก็ทรงห่วงใย ดูแล จนต้นไม้ต้นนี้เติบใหญ่ แข็งแรง ด้วยน้ำพระทัยของพระองค์ท่าน ครูเชื่อว่า พวกเราจะช่วยกันดูแล และปกป้องต้นไม้ต้นนี้ให้ยังคง เป็นร่มเงาของเราตลอดไป
มาแล้วพ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาวและคอยเป็นร่มเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคนพ่อใช้เหงื่อแทนน้ำลดลงไปเพื่อให้ผลิดอกใบออกผลให้เราทุกๆคนเติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเราผ่านมาแล้วห้าสิบปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมแรงเท่าไรก็บรรเทาออกผลให้เก็บกินแต่ใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายังมีวันต่อไปจนวันนี้ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัยแผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เพื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เพื่อเราจะเทไปจากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
พระสถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ครู และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลชลบุรี ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความจงรักภักดี และจะแสดงออกถึงการเป็นพลเมืองที่ดี ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เสด็จสู่สวรรคาลัย และขอเชิญชวนคณะผู้บริหาร ครู และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลชลบุรี ร่วมยืนสงบนิ่ง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ เป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที ขอเชิญครับ
วรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกา โพระภูมิบาลพุทธิยานิเร เอ บรมจักรี พระสยามิ พระโยสยิโย เย ศิราพระพระบริบาล พลพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร พระประสงค์ใด จงสถิต ดัง หวังไว้หฤทัย จะถวายชัยชัย